กูไม่ค่อยดูหนังผีด้วยไม่ใช่แล้ว
ดิ
โหชิบหายแล้วเม้งบอกเม้งไม่ค่อยดูหนังผีแล้วได้ชุดที่สองอีกแล้ว
เออไม่ไม่ไม่ค่อยดูหนังผีด้วย
ทำไมเม้งได้ชุดที่สองล่ะ
อ่า
ไม่แต่เม้งก็เคยดูแหละ
เฮ้ยแต่เพื่อนแม่งเก่งตอบได้ตลอดอย่างผีไม่เห็นหัว
งานเดี๋ยวบัวไม่เห็น
เตรียมจับเวลานะฮะไป เฮ้ยโอ้ยโอเคกูว่าเพื่อนกูเก่งอยู่แล้ว
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายแรกๆยังง่ายอยู่
เก่งเพื่อนกูเก่ง
ซันตาคลอส
เฮ้ยแต่ตะคอนอ๋อใช่เพราะเขาอาจจะตายแล้ว
ไปอ่านเขาตาย
เออปุ๊บ
ใช่อะไรเนี่ย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่
กระสือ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 
ต่อไป
ง่ายง่ายง่าย
เขาเรียกว่าลายเส้นแบบศิลปะ
โอ้ยอันนี้ก็ง่ายอันนี้ก็ง่ายอันนี้
ง่ายเหรอวะ
มึงดูนะโคตรง่าย
อ่า
อันนี้ง่ายเหรอ
นี่ดูโคตรง่าย
คน ถือปืน
เออ
ยิง ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
อ้าโดน
ใช่เหรอ
เออ เน้นตรงคนยิงปืน
ชนะแน่เลยอ่ะ เม้งชนะแน่เลยอ่ะ
กูยังตีความอยู่เลยมันถูกเฉย
เฮ้ยขออีกเรื่องเลยลืมลืม
จวน
อ๋ออ๋อโอ้ยอันนี้ก็ง่ายอุ้ยกูบอกอยู่เพื่อนกูเก่ง
ซอมบี้
เฮ้ยเอายี่หัวล้านเลย
ฮิวะระ
แม่งเลยลืมเออใส่หน้าม้าจะได้ดูเป็นผู้หญิง
ใส่หน้ามาด้วย
นี่นี่
ทาเกชิทาเกชิ
ไม่ใช่ คุณจะไปปโปเกมอนหรือไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไอ้เม้งวาดรูปสวยดิวะ
อืออืออือ
อะไร
ผีนางลำผีนางลำ
นี่ เออ
เอาเขาชื่ออย่างนี้เลยเหรอ โหเมื่อกี้ก็มันอ่อนช้อยเลยที่มันไอเนี่ย
ฮะ
เม้ง ข้ามไหมข้ามไหม
มึงรู้จักผีตัวนี้ไหม
รู้จัก
ข้ามกูไม่รู้
ผมรู้จักหมดทุกอันนะครับ
ข้ามข้ามกูไม่รู้
ผมนี่อยู่ใน
อ๋อโอเคโอเค
ผมนี่อยู่ในเกิร์ดโกดยูนิเวอร์ซิตี้ไอ้เหี้ยโกดยูนิเวอร์แซล
เอออ่ะอ่ะ ปุ๊บเหี้ยเลยจะ
ชัตเตอร์ชัตเตอร์
เออเออ
อะไรชัตเตอร์
อะไรชัตเตอร์
ผีชัตเตอร์ผีชัตเตอร์
เออ
มันชื่อหนังไม่ใช่เหรอ ขอโทษครับคือผมผมผมบอกเขาหาแบบว่า
โอ้
ผีนี่เป็นตัวตนแบบว่าอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเก็ตมึงโปรโมทหนังมาเนี่ย
เครียดเลยผมเม้งบอกเม้งไม่ดูหนังผีเยอะอะ
เออนี่อิงกูว่ากูได้
อะไร
จินนี่เหรอ จินนี่เหรอ
ฟูฟูไม่นี่นี่
จินนี่
ไม่ใช่
ดูดีๆดูดี
นี่ เออตัวนี้
จินนี่
ๆวาดวาดอีกสักอุปกรณ์หนึ่งไหม
เอ้ย
อุปกรณ์อีกอันหนึ่ง
ผีพายผีพาย
นี่ไงวะ
อันนี้นะเม้งนะตั้งสตินะ
ฮะ เฮ้ยแต่ก็น่าจะตอบถูกดีนะเคยดู ดีนะเคยดู
คิดดีๆคิดดี
ไอ้เหี้ยเฮ้ยโอเคโอเค
รู้สึกโชคดีที่ได้ชั้นหนึ่งอะ
นี่เหมือนเป๊ะเลยเหมือนเป๊ะเลยดู โอ้เหมือนเป๊ะเฮ้ยเหี้ยวาดรูปเหมือนปะ มันเหมือนมัน
ผีเสื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงดูมึงดูมึงดูอันนี้กูตั้งใจวาดเลยนี่นี่กูจำได้มันมีสันจมูก
ๆดูดีๆดูดี
นี่ เก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดนี่นะ
เอาให้ชื่อถูกก็ได้เอา
หมดเวลา
ฟาโลอ่ะ
ไม่ใช่เอาให้ทาย
โคตรเก็บรายละเอียดเพื่อนโคตรเหมือน
ดังมากดังมาก
นี่กูรูปปกรูปปกหนังเลยเนี่ย
มีนั่งนั่งอยู่บนอะไรด้วย
อ๋อต้องไหว้เก้าอี้ข้างหลัง
เออ เออเท่าไหร่เท่าไหร่
ไอ้นาเบลเหรอ
เออ
แต่ไม่ได้นะหมดเวลา
ไอ้แจ็คบอกเหมือนรูปปก
จบละ
ไอ้เหี้ยแต่แอนนาเบลนี่ยากจริง
เออยากจริง
เฮ้ยกูมองไม่เป็นตุ๊กตาเมื่อกี้